สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวน วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู หรือว่ามาผ่าทุเรียนนะคะ ลูกนี้เราเอาลงมาจากต้น ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ทุกคนเราเอาลงมาแบบ เราก็ไม่แน่ใจว่าแก่มากไหมเนาะ เพราะว่า ลองเอาลงมาว่าเราเอาไม่ได้แก่จัดลงมานี้ แล้วเวลาที่เราเอามาเก็บไว้ประมาณกี่วันถึงจะสุกนะคะ แบบบางคนนี่เขาแบบแก่มากไม่ถึง ไม่ถึงอันสามวันเขาก็สุกก็คือแบบแก่จัดพร้อมจะกินแล้วอะทุกคน อันนี้คือ เราเอาลงมาว่าแบบหลังจากที่ทุเรียนมันไม่ได้แก่มากเนาะ คือว่าไม่ได้ถึง มันก็แก่ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ทุเรียนแก่นะคะ เราอยากจะรู้เห็นทุกคนที่ว่าเวลาส่งไปนี้ไปถึงแล้วผ่าเลยอะค่ะ เนาะเดี๋ยวไปดูไปลุ้นในโต๊ะกันเลยนะคะลุ้นที่ผ่ากันเลย ตอนนี้เราก็ ตอนวันที่เอาลงมาวันนั้นไม่ได้คิดไม่ได้ไม่ได้ชั่งนะคะเรากะไปประมาณสามกิโลกว่าเนาะ ก็เอาไว้เจ็ดวันก็หายไป ตอนนี้สองกิโลสองขีดเกือบสามขีดนะคะ ก็จะหายประมาณกิโลกว่าๆนะคะ ทุกคนนี่ ไปลุ้นที่โต๊ะเลยค่ะ เดี๋ยวจะผ่าให้ดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ มาเลยค่ะ มาดูการผ่าทุเรียนของแม่น้องไอติมเลยค่ะเนาะ เนี่ย เนี่ยเราเอาไว้เก็บลงมาจากต้นประมาณเจ็ดวันนะคะ ทุกคน บางคนนะคะ เขาส่งทุเรียนไปนะคะ ก็มีปัญหากันเยอะนะคะ หลังจากที่เก็บลงมาจากต้นแล้ว ก็ส่งไปเลยเนาะ ส่งไปถึงท่านก็ผ่าเลยอย่างเงี้ย ทุเรียนยังไม่ท่านก็หาว่าทุเรียนยังไม่สุกค่ะ ทุเรียนนี้เขาจะทำการเก็บไว้นะคะ เราไม่ได้ส่งทุเรียนสุกไปค่ะเนาะถ้าสุกอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่าไปถึงท่านนะบางทีปลายทางเราก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะถึงกี่วันก็ไปสุกเลยนะบางบางบางจังหวัดนะคะ ก็ไปก่อนจะไปถึงก็เป็น สามสี่วันนะก็เละพอดีอะค่ะ อันนี้ก็คือวิธีผ่าทุเรียนแม่น้องไอติมนะคะ ทุกคนอยู่ในสวนทุเรียนมาก็นานพอสมควรนะคะ ก็เกือบสิบปีแล้ว เนี่ยนะคะ ตอนนี้ ผ่าไปก็หลุดไปด้วยค่ะทุกคนเนี่ยเนี่ยเริ่มเห็นแล้วค่ะเนาะ มาดูค่ะ อันนี้จะเป็นทุเรียนที่ เรา เก็บแบบแบบไม่ได้แก่จัดนะคะทุกคนไม่ได้แก่แบบจะร่วง ไม่ได้แก่แบบมากนะคะทุเรียนแบบปานกลางเขาเรียกว่า เปอร์เซ็นต์มันก็จะไม่เท่าไหร่นะคะ ถามว่าก็แก่ค่ะอันนี้ก็ปิดเก็บลงมา เก็บไว้มาบ่มดูเองว่าเออการส่งทุเรียนเราก็อยากอนาคตข้างหน้าก็อยากจะทำดูค่ะ ว่าเราเก็บลงมาประมาณนี้ เรากี่วันถึงจะกินได้ มันก็เลยอยากมาลองดูนะคะก็เลยเอามาทดลองดูเอง นี่ ก็ไม่สวยงามแล้วค่ะ เละแล้วค่ะ เนาะ เอาโกยเอาโกยเอาตัวเอาโกยเอาโกยเนี่ยค่ะ ทุกคน เละไหมคะ อันนี้ก็คือทุเรียนที่ เราเก็บไว้อาทิตย์หนึ่งนะคะ ทุกคน ถ้าเราจะกินแบบกรอบนอกนุ่มในนะคะ กรอบนอกนุ่มในแล้วก็กินตั้งแต่สองวันที่แล้วนะคะ อันนี้เขาก็เริ่มเริ่มจะ เนี่ยค่ะ ถามว่าเขาแก่ไหมแก่ค่ะ ดู ดูนี่เขาค่ะ เนี่ย เม็ดเขาก็ แดงแล้วค่ะ เม็ดเขาเป็นสีแดงแล้วเนาะเนี่ย เนี่ยเป็นทุเรียนแก่ค่ะ ไม่มีอัน ชามอันนี้ถ้วย เดี๋ยวไปดูเอาถ้วยมาแกะใส่ก่อนนะคะ อ่าคราวนี้เราก็มาแกะใส่จานเลยค่ะ แกะใส่ถ้วยใส่จานนี่ค่ะ ก็กรอบนอกนุ่มในนะคะทุกคน นี่ ก็ประมาณนี้ก็จะพอดีกินนะคะ เนี่ย กำลังดี กำลังกินอร่อยเลยแหละ บางคนเขาก็แม่ค้าที่เซียนผ่าของเขานะคะเขาก็จะทำอย่างนี้ค่ะ ทำอย่างนี้เขาก็จะผ่าง่ายเนาะ อย่างเงี้ยผ่าง่ายเพราะว่า เขา ผ่าอย่างนี้ปุ๊บเขาจะทำอย่างนี้ค่ะแต่เราก็ทำเหมือนเขาไม่ได้ เพราะเราทำไม่เป็นเนี่ยค่ะ แต่ก็พอผ่าได้นะคะทุกคนแต่จะทุลักทุเลหน่อยนิดนึงไม่ใช่นิดเลยเยอะแหละ ผ่าที่ไหลคุณ คุณพ่อบ้านก็ ต่อว่าทุกที แต่ พ่อบ้านของแม่น้องไอติมนี่เขาไม่เคยผ่าทุเรียนนะคะทุกคน แต่เวลาเขาพูดนี่โอ้โห เอฟ ซี มา รับไม่ได้อยากจะเห็นหน้าคนพูดจังเลย แต่เขาเป็นคนพูดแบบนั้นนะคะ เนี่ย โอ้โห เนี่ยลูกหนึ่งนะคะทุกคน เนี่ยถามว่าคุ้มไหมคะ อุ้ยอย่า มาลงคงเข่งเนี่ย นี่ค่ะ โอ้โห พี่น้องเอ้ยเนี่ยนี่ อ่ะ ก็ เวลาที่เขาขายนะทุกคน เขาขายกว่าเขาจะเอามาสมมติว่าเขาไปซื้อ เอาลงมาจากต้นนะเอาลงมาจากต้นเนี้ย ก็มาเก็บไว้เขาชั่งกิโลทุกวันนี้เขาจึงได้ขายทุเรียนเป็นเซตนะคะเขาไม่ได้ขายเป็นโลค่าขายเป็นโลเออวันนี้ฉันขายอันนี้ฉันขายกิโลละ เท่านั้นเท่านี้ สามกิโลนะคะ จะได้กินประมาณ สามถึงสี่ วัน ก็ส่งไปหาลูกค้า ลูกค้าก็จะว่า เอ้าทำไมฉันสั่งไปสามกิโลกลับถึงบ้านแล้ว ทำไมฉันชั่งดูมันได้แค่สองโลครึ่ง หรือว่าสองโลนิดๆ นี่ค่ะ ความสุขของเขามันก็เริ่มไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคน นี่ ก็มันจะไม่ตรงนะคะ ทุกคน ถ้าเราซื้อทุเรียนแบบ ที่เราจะไปบ่มไปเก็บไว้สักสองสามวันอย่างเงี้ย มันไม่ตรงนะคะ โอ้ได้เยอะมากเลยคุ้มเหมือนกันค่ะทุกคน แล้วเก็บลงมาเนาะ ลูกนี้ก็ถือว่าแบบได้กินเกือบนั่นเลยอ่ะ ทุเรียนนี้เปลือกบางนะคะ ทุกคน เปลือกเขาบาง เป็นทุเรียนที่แบบอายุเยอะนะคะ อายุแบบ สามถึงสี่สิบปี เปลือกเขาจะบางนะคะ ถ้าเป็นทุเรียนสาวจะรู้เลยนะคะ เปลือกจะหนานะคะ ทุกคน ทุเรียนปีแรกนี้ยิ่งหนามากเลยค่ะ ถ้าใครจะซื้อนะคะ ต้องซื้อทุเรียนที่อายุเยอะๆหรือว่าหลายปีอะค่ะ ถ้าเป็นทุเรียนหนาเปลือกหนาๆนี้ ก็คุณอาจจะไม่พอใจเนาะ เพราะว่าเปลือกมันหนามาก คือว่าคุณได้กินเปลือกค่ะ คุณอาจจะแต่รับประทานเปลือก <laughs> หรือว่าเนื้อมันนิดเดียว อันนี้เป็นทุเรียนเปลือกบางค่ะ เนี่ย เราผ่าออกมาก็คุ้มค่ะเนี่ย คุ้มมาก ทำไมสีซีดจังไม่ซีดนะคะ ไม่ซีดนะคะ ที่เราเห็นตัวจริงไม่ซีดเลยเหลืองนะคะ เนี่ย แต่ว่าโทรศัพท์คุณแม่อาจจะปรับไม่ดีนะคะ เป็นไม่ได้ปรับเป็นโทรศัพท์ธรรมชาตินะคะ ที่เขาปรับแบบดีๆก็คือเหลืองๆเขาปรับโทรศัพท์นะคะ นี่คือธรรมชาติของคุณแม่ เนี่ย เหลืองนะคะ ทุกคนไม่ใช่ขาวนะ ไม่ได้ขาวเลยเหลืองสวยเลยค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เราสร้างออกมา เป็นตีไปสองกิโล ตอนนี้ก็เหลือมันกิโลกว่าๆก็คุ้มค่ะทุกคน เราซื้อได้ประมาณนี้นะเราจ่ายไปสามสี่ร้อยหรือห้าร้อยก็คุ้มนะคะ ได้ได้มาขนาดนี้ค่ะ เนี่ย ก็ประมาณนี้ค่ะ เนาะแม่น้องไอติมก็พาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาดูบางคนก็ซื้อทุเรียนไม่เข้าใจกับทุเรียนนะคะ ทุกคน ทุเรียนนี้ถ้าเราซื้อดิบหรือว่าซื้อแบบยังไม่ผ่ายังไม่พร้อมรับประทานอ่ะ เขาเรียกว่าไม่ใช่ทุเรียนดิบนะคะ คุณต้องไว้ให้มันสุกนะ แต่คุณแม่เก็บลงมาเนี่ย ยังเอาไว้ทั้งเจ็ดวันนะคะ เนาะ เป็นทุเรียนแก่ แต่ว่าเราต้องเอาไว้ประมาณเจ็ดวัน หรือว่าเราลงมานี่ไม่ไม่ต่ำกว่านั้นแหละค่ะ เนาะ นอกจากว่าเขาแก่เขางอมในสุกในต้นนะเอาลงมาสองวันหรือวันสองวันสามวันได้กินเลย แต่อันนี้เราคือว่าตัดแก่แต่ว่าเอามาไว้แบบให้เจ็ดวันแล้วเราจะกินกรอบนอกนุ่มในประมาณนี้ เอาสำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมขอจบเพียงเท่านี้เนาะ หวังว่าจะมีประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกคนรับประทานทุเรียนจะได้เข้าใจมั่งนะคะ ทุกคน ไม่ได้ว่าต่อว่าคนขายและชาวสวนเขานะ เขาไม่ได้เก็บแบบมันก็มีน้อยมากนะคะ ทุกคน มีน้อยมากที่จะเอาทุเรียนอ่อนหรืออะไรไปขายให้เนาะ ส่วนใหญ่ก็เขาก็อยากให้คุณกินแบบอร่อยหรือแบบแก่ๆจัดๆ เพราะว่ามันจะไม่ต้องเสียชื่อทุเรียนของเรานะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ